I just can't let you go. Lord knows that I've tried to. You said I was the only one. No one likes being lied to. You made this mess and left me with the pieces.
ไปเช็คคำตอบจากมิน พีชญากันค่ะ หลังถูกเชียร์ให้คบกับหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะ เป็นอดีตคู่จิ้นที่ปัจจุบันค่ะเมื่อต่างคนต่างโสดก็กลับมาถูกจิ้นกันอีกครั้งสำหรับพระเอกหนุ่มมาดเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับนางเอกสาวมิน พีชญาหลังจากที่มินเองค่ะก็ได้โพสต์รูปลงใน อินสตาแกรม พร้อมแคปชั่นเด็ดค่ะไม่อยากโสดข้ามปีทำไงดีอะซึ่งงานนี้ค่ะแฟนคลับแห่เชียร์คบกับหนุ่มเวียร์จำนวนมากค่ะ สำหรับเรื่องนี้ค่ะสาวมินได้ตอบว่างงค่ะอันนี้งงจริงและก็ได้หัวเราะมินเห็นเว็บข่าวต่างๆลงเต็มเลยเราเองก็ตกใจนะว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อนๆก็แคปมาถามใน ไอ จี ก็มีคน inbox มาถามเยอะมากค่ะเอาจริงมันไม่มีอะไรเลยค่ะมินเองก็ยังงงว่าข่าวมาได้ยังไงเพราะละครที่มินเล่นกับพี่เวียเรื่องสุดท้ายก็สี่ปีได้แล้วค่ะส่วนเรื่องกับพี่เวียที่หลายคนเชียร์มินขอบคุณค่ะแต่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆและมินต้องขอโทษด้วยที่แคปชั่นของเราทำให้เป็นเรื่องเป็นราวมินต้องขอโทษพี่เวียด้วยที่ข่าวมันไปกระทบถึงพี่เวียค่ะ และถามว่าคนเชียร์เพราะมินและเวียโสดทั้งคู่เคมีได้ใช่หรือไม่สาวมินบอกว่าก็คงจะเป็นแบบนั้นค่ะพอเรามีข่าวโสดพี่เวียมีข่าวโสดคนก็เลยจับคู่ไม่มีอะไรเลยถ้าใครอยากจิ้นอยากฟินไปตามดูละครย้อนดูละครที่เล่นด้วยกันได้เลยค่ะ
I just need to clear my head. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to.